เหตุการณ์ที่เอสหมัดอัคคีได้กินผลปีศาจผลเมระเมระไปจะเป็นยังไงนะครับในคลิปนี้มีบอกเต็มๆแน่นอนสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับถ้าหากจะพูดถึงตัวละครในเรื่องวันพีซนะครับตัวละครไหนที่ได้รับความนิยมมากๆเลยเนี่ยที่ไม่ใช่พระเอกนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับตัวละครอย่างเอสหมัดอัคคีนะครับพี่น้องร่วมสาบานของลูฟี่นะครับที่เขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปนะครับจากสงครามครั้งยิ่งใหญ่อย่างสงครามมารีนฟอร์ดแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเอสมากเลยนะครับก็คือการที่เขานะครับสามารถใช้เปลวเพลิงหรือว่าใช้ไฟได้นะครับจนเขาได้รับฉายาว่าเอสหมัดอัคคีนะครับเนื่องจากว่าผลปีศาจของเขาผลปีศาจสายโรเกียนะครับผลปีศาจเมระเมระเนี่ยเป็นอะไรที่มันสุดโหดมากๆเลยแต่ทุกคนนะครับก็ไม่เคยนะครับที่ได้รับชมว่าพี่แกเนี่ยไปได้รับผลปีศาจนี้มายังไงบ้างซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับในหนังสือวันพีชเล่มพิเศษนะครับก็คือวันพีชโนเวลนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องราวการเดินทางของเอสนะครับการก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดของเขานะครับจนถึงวันที่เขานะครับได้เป็นลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าในวันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องราวนะครับการที่ว่าเอสนะครับได้กินผลไม้ปีศาจเป็นครั้งแรกนะครับว่าเขากินยังไงโดยเป็นการเล่าเรื่องราวนะครับผ่านตัวละครนะครับอย่างดูสหรือจะเรียกว่ามาร์คดิวก็ได้นะครับก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่คลิปนี้ขอเรียกว่าดูสละกันงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปรับชมเรื่องราวของเขากันดีกว่างั้นเรานะฮะมาต่อเรื่องราวนะครับของเอสหมัดอัคคีกันต่อเลยดีกว่าสำหรับโปรโตกัส ดี เอส นะครับหัวหน้าหน่วยรบที่สองของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวที่เขาเนี่ยได้เสียชีวิตไปในสงครามมารินฟอร์ดและเขานะครับก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับลูฟี่แล้วก็ซาโบอีกด้วยแน่นอนแหละครับว่าหากพูดถึงตัวละครตัวไหนนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับตัวละครอย่างเอสและผลปีศาจของเขานะครับก็เป็นผลปีศาจที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือผลปีศาจสายโรเกียอย่างผลเมระเมระหรือผลปีศาจไฟนั่นเองโดยจุดเริ่มต้นนะครับที่เขาเนี่ยสามารถครอบครองผลเมระเมระได้นะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้เดินเรือออกไปนะครับและได้เกิดการประสบภัยทางด้านทะเลขึ้นนะครับจึงทำให้เรือของเขาเนี่ยก็แตกไปและเขานะครับก็ไปติดอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มโจรสลัดสเปซนะครับกลุ่มโจรสลัดแรกเลยที่เอสได้ทำการก่อตั้งขึ้นมานะครับโดยมีเขาเนี่ยแหละเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดนี้ซึ่งแน่นอนแหละว่าเมื่อเอสนะครับติดอยู่ที่เกาะนี้เขาได้เจอนะครับกับโจรสลัดผู้หนึ่งนะครับมีนามว่าดูสซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทั้งสองคนนะครับก็ทำอะไรไม่ได้นี่เมื่อเรือมันแตกไปแล้วนะครับจะทำอะไรได้นะครับนอกจากใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนั้นนะครับประทังชีวิตไปวันๆแต่การพบกันนะฮะของทั้งสองคนนี้ตอนแรกนะครับเนื่องจากว่าดูสเนี่ยก็คือแบบโซซัสโซเซมาเลยเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะหิวนะครับหรือว่าบาดเจ็บนะครับจากการที่ว่าเรือของเขาเนี่ยได้อับปางและเขานะครับก็เห็นเอสนะครับกำลังถือผลไม้อยู่นะครับแน่นอนแหละว่าคนมันหิวนี่ก็เลยจัดการนะครับถือท่อนไม้มากะจะตีหัวเอสนะครับแล้วก็แย่งผลไม้นั้นมานะครับเพื่อทำการกินนะครับประทังความหิวของเขา แต่ตอนที่เขานะครับกำลังฟาดไม้ใส่เอสนะครับดูเหมือนว่านะครับท้องของเขาเนี่ยดันร้องมาก่อนนะครับจึงทำให้นะครับเอสรู้ได้ทันทีแหละครับว่าดูดเนี่ยก็หิวเหมือนกันเอสนะครับเมื่อเห็นอย่างนั้นนะครับเห็นว่าดูดเนี่ยก็คือหิวเหมือนกันนะครับเขาจึงทำการเสียสละนะครับโดยการที่เขาเนี่ยแบ่งผลไม้ของเขาในการให้ดูดนะครับได้กินด้วยประทังความหิวเหมือนกัน ซึ่งเอสนะครับก็หันหน้ามานะครับและเห็นดูดเนี่ยกำลังตีตัวเองเขากลับดูเหมือนไม่โกรธอะไรนะครับแต่เขากลับพูดไปแหละครับว่าโอ้ไม้นั้นมันก็ดีเหมือนกันนี่ว่าและเขานะครับก็ทำการหยิบไม้นะครับของดูดมานะครับเพื่อไม่ให้ดูดเนี่ยตีตัวเอง ซึ่งดูดนะครับเมื่อถูกแย่งไม้ไปจากมือนะครับเขาเนี่ยก็หน้าซีดเลยแหละครับเพราะว่าเขาก็รู้สึกได้เลยแหละครับว่าเขาเนี่ยก็ทำผิด แล้วก็คงจะถูกเอสนะครับจัดการแทนที่ของตนเองนะครับเขาคงจะไม่มีชีวิตเหลือรอดอีกต่อไปแล้วแต่เอสนะครับเขากลับไม่ได้โกรธอะไรมากมายนะครับเขากลับพูดไปเลยครับว่านี่นายมาช่วยฉันเนี่ยต่อเรือใช่ไหมคือพี่เอสของเราเนี่ยดันเข้าใจไปว่าดูนะครับถือไม้มาเพราะว่าต้องการจะช่วยนะครับให้เอสเนี่ยก็คือต่อเรือนั่นแหละคือเอาไม้นี้เนี่ยไปเป็นอุปกรณ์ในการต่อเรือ ซึ่งดูนะครับก็เลยตามน้ำไปแหละครับว่าเออมาช่วยมาช่วยในการต่อเรือนั่นแหละ แต่ว่านะครับมันก็มีข่าวนะครับว่าในก่อนนั้นเนี่ยมันมีสมบัติล้ำค่าอยู่ ซึ่งสมบัติอันนี้นะครับก็น่าจะเป็นสมบัติที่ดีแล้วก็สำคัญนะครับและด้วยความใส่ซื่อของเอสนะครับเขาเนี่ยก็ไปพบกับผลไม้อยู่ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าคนเรามันหิวนี่เขาจึงทำการแบ่งกับดูดนะครับก็คือแบ่งครึ่งกันในการที่จะแบ่งกันกิน ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อแบ่งกันแล้วนะครับก็ทำการกินแต่ว่านะครับไอ้ผลไม้นี้เนี่ยมันไม่อร่อยสักเท่าไหร่เลยนะครับแบบกลืนไปก็โคตรยากเสียเหลือเกิน และเวลาผ่านไปนะครับดูเหมือนว่าดูนะครับเริ่มสังเกตนะครับความผิดปกติของเอสได้ดูเหมือนว่าเอสนะครับไฟจะลุกท่วมเต็มตัวของเขาเป็นสิ่งที่ผิดปกติมากเลย คือเขาเนี่ยดันไม่ตายจากไฟที่ลุกท่วมนะครับแต่กลับยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่ได้ดูนะครับเมื่อเห็นอย่างนั้นเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าผลไม้เมื่อตะกี้นี้นะครับไม่ใช่เป็นผลไม้ธรรมดาอย่างแน่นอน ต้องเป็นผลไม้ปีศาจนะครับจึงทำให้เอสนะครับสามารถมีพลังนะครับของเปลวเพลิง หรือว่ามีไฟนะครับอยู่รอบตัวเขาได้ขนาดนั้น หลายท่านก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวในเมื่อมีการแบ่งนะครับผลไม้ปีศาจกินกันขนาดนี้แล้วทำไมเจ้าดูดเนี่ยถึงไม่ได้พลังของผลไม้ปีศาจนั้นมาล่ะทำไมมีแค่เอสคนเดียวที่ได้มานะครับเนื่องจากว่าผลไม้ปีศาจเนี่ยมันสามารถมีผู้ใช้ได้เพียงแค่คนเดียว จึงทำให้นะครับเอสนะครับที่ดันกินนะครับผลไม้ปีศาจไปก่อนดูดนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยมีพลังของผลปีศาจนะครับผลเมระเมระขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นความโชคดีนะครับหากกินช้ากว่านี้นิดหน่อยเนี่ยก็คงนะฮะจะไม่ได้รับพลังผลปีศาจนะครับที่สุดมีพลังขนาดนี้นะครับอย่างผลเมระเมระตัดไปที่ทางด้านดูดอีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเห็นเอสนะครับมีพลังผลปีศาจนะครับเขาก็ตกใจเลยแหละครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเขาเพียงแค่เคยอ่านมาเท่านั้นแหละครับว่าผลไม้ปีศาจเนี่ยเป็นผลไม้ที่ทะเลเกลียดชังนะครับผู้ที่ได้รับพลังผลปีศาจนี้ไปนะครับก็จะได้มีพลังเนี่ยที่เปรียบเสมือนปีศาจเลย แต่ว่านะครับก็จะมีข้อเสียก็คือจะไม่สามารถนะครับลงทะเลได้เหมือนกับว่าถูกทะเลเกลียดชังนะครับแต่มันก็คุ้มแหละในการที่ว่าได้พลังผลปีศาจนี้มา ตัดไปที่ทางด้านเอสนะครับเมื่อทราบว่าตอนนี้ตนเองนะครับมีพลังผลปีศาจนะครับเหมือนกับน้องชายร่วมสาบานของเขาอย่างลูฟี่แล้วเขาก็มองที่มือของตนเองนะครับซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่าเขาเนี่ยก็รู้สึกยินดีนะครับในการที่มีผลไม้ปีศาจนี้ และเขานะครับต้องการจะสานความฝันของเขานะครับกับพลังผลไม้ปีศาจนี้ที่เขาได้รับมานะครับก็นี่น่าจะเป็นสมบัติล้ำค่านะครับที่มีการพูดถึงแหละครับว่าเกาะที่เอสเนี่ยไปติดอยู่มันมีสมบัติล้ำค่าอยู่นะครับซึ่งอันนั้นมันก็อาจจะหมายถึงผลไม้ปีศาจนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์จุดเริ่มต้นนะครับของการมีผลไม้ปีศาจของเอสซึ่งแน่นอนแหละครับว่าผลเมระเมระนะครับเป็นผลไม้ปีศาจนะครับที่คนในโลกวันพีซเนี่ยต้องการมากๆเลยอย่างตอนที่โดฟามิงโกนะครับนำผลเมระเมระมานะครับในการแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงนะครับในอาณาจักรเดสโรซาก็จะเห็นนะครับไม่ว่าใครน้อยใหญ่ก็แล้วแต่นะครับต้องการผลไม้ปีศาจนี้ไปครอบครองซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับผู้ได้รับการครอบครองนะครับต่อจากเอสนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็คือซาโบนั่นเองซึ่งก็ถือได้ว่านะครับเป็นผู้ครอบครองนะครับที่ดูแล้วเนี่ยจะเหมาะสมมากๆเลยเพราะเขาทั้งสามคนนะครับไม่ว่าจะเอสซาโบหรือลูฟี่นะครับเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันหากใครผู้ใดนะครับจะได้รับผลปีศาจนี้ไปนะครับก็คงนะครับจะไม่มีใครเหมาะสมนะครับเท่ากับซาโบอีกต่อไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเหตุการณ์นะครับที่ผมนำเสนอมาซึ่งเป็นเรื่องราวนะครับที่อาจารย์โอดานะครับได้ทำการเขียนขึ้นมาซึ่งผมก็เชื่อเลยแหละครับว่าตัวละครอย่างเอสนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่แฟนๆวันพีซเนี่ยรักมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับบางคนอาจจะถึงร้องไห้เลยนะเมื่อทราบนะครับถึงข่าวการตายของเขาก็เหมือนเดิมนะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเวลากดกระดิ่งนะฮะอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับหากคุณลืมกดแจ้งเตือนมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับอันนี้น่าเสียดายเลยนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณนะครับ